วันนี้เป็นวัน ปีใหม่ไทย เป็นวันที่ 13 เมษายน 2550 แต่เมื่อเช้า ก็มีพี่น้องประชาชน มาทำบุญมากพอสมควร แต่ถ้าจะว่าไปแล้วก็บางตาอยู่ไม่มาก เพราะก็คงจะ ได้มาเมื่อวันที่ 12 ที่ผ่านมา แล้ววันที่ 11 ที่ผ่านมาแล้ว ก็เลยวันที่ 13 รู้สึกว่า พี่น้องชาวอำเภอนายูงไม่ค่อยมาก แต่ตอนเย็นนี้ก็การอบรมตามปกติ เป็นวัน ที่พวกเรา เข้ามาเพื่อศึกษาเพื่อการอบรม อย่างเมื่อคืนที่แล้ว ผมจะได้เอามาย่อยอีกทีหนึ่ง ที่พระฝรั่งชาวเยอรมันถาม เมื่อคืนนี้ เมื่อคืนที่ผ่านมา เป็นคำถามที่น่าสนใจผมว่านะ ผมไปพิจารณาดูแล้วก็เป็นคำถามที่ อยู่กับตัวพวกเราทุกคน ถึงจะคิดหรือไม่คิดถึงจะพูดหรือไม่พูด ก็เป็นหน้าที่ของพวกเราจะต้อง ได้รับรู้หรือเรียนรู้ เพราะว่า เป็น เรื่อง ของพวกเราทุกคน จะหลบลี้หนีไม่พ้น ในเมื่อหลบลี้หนีไม่พ้น พวกเราจะ ใช้ปัญญาพิจารณาหรือว่า ใช้แนว เอาตัว รอดหรือว่าเอาตัวเข้าไปเผชิญ กับสิ่งเหล่านั้นได้อย่างไร อย่างที่ว่าอย่างอาถรรพ์เหมือนกัน จะว่าอาถรรพ์ก็ไม่ใช่เพราะอาถรรพ์กับสิ่งเหล่านั้นมันก็ไม่ใช่ถึงที่อาถรรพ์ต่อสู้ เพียงแต่ว่า เอา สติปัญญาของเรา เข้าไป ใช้ อย่าให้เพียงพ้ำอย่าให้เสียเปรียบ จนเกินไป คือไม่ใช่ว่าพอเจอเข้ามาแล้ว ไม่เป็นท่าเป็นทาง เสียเปรียบ คล้ายๆกับว่าไม่รู้จักวิธีการปฏิบัติเอาเลย เหมือนกับข้าศึกศัตรูที่ยกทัพเข้ามาตี เราไม่ได้คิดอะไรไว้ก่อนเลย นอนเฉยพอข้าศึกศัตรูเข้ามาแล้วทำอะไรก็ไม่ถูกขี้แตกเยี่ยวลาด แต่ไม่รู้จะทำยังไงผลที่สุดศัตรูเขาเลยจับ เก็บไปหมด อันนี้ถ้าว่าเรา ได้เตรียมการเอาไว้ ได้คิดเอาไว้ก่อนล่วงหน้า ศัตรูต้องมาเข้ามาแน่นอน แต่ก่อนที่ศัตรูจะมานั้น พวกเราจะเก็บหอมรอมริบทรัพย์สมบัติของเรา ไปหลบซ่อนไว้ที่ไหนและจะพาไปยังไงอันนี้ก็คือ พวกเราก็ควรจะได้คิดล่วงหน้าไว้ก่อน การคิดล่วงหน้ากับไม่คิดล่วงหน้าเนี่ย ได้เปรียบต่างกันมากผมว่านะ เพราะนั้นผมจึงจะเอาคำถามของ พระฝรั่ง ฟิลิป เป็นชาวเยอรมัน ที่ท่านบวชมาก็10 กว่าปีนะ11 ปีอายุ40 กว่าปี ท่านก็ไปท่องทั้งประเทศพม่าหลายหงหลายแห่งเหมือนกันนะ ที่ท่านมาพักที่นี่ ที่เป็นคำถามที่ น่าศึกษาพอสมควรผมว่านะที่ท่านถามเมื่อคืนที่ผ่านมา คำถามแรกท่านก็ถามว่า ตัวของท่านเองตัวผมเอง เป็นโรคไวรัสซี คือไวรัสซีเนี่ยหมอเขาก็บอกว่าขั้นตอนต่อไปถ้ารักษาไม่ดี มันอาจจะกำเริบขึ้นไปทำให้ตับแข็ง ท่านก็พูดในรายละเอียดพอตับแข็งเสร็จแล้ว ก็จะกลายเป็นมะเร็งได้ง่าย ในเมื่อเป็นมะเร็งผมเป็นพระ ในขณะที่ผมป่วยเนี่ยผมจะปฏิบัติตนอย่างไร ในขณะที่ป่วย ถ้าเมื่ออาการนั้นเข้ามาถึง ถ้ามันเป็นอย่างที่หมอบอก ผมจะต้องเข้าโรงพยาบาล จะต้องรักษา การรักษา ที่โรงพยาบาลนั้นก็จะต้องมีแพทย์หญิงแพทย์ชาย มีพยาบาลหญิงชาย เข้าน้ำกงน้ำเกลือของออกซิเจนอาจจะปฏิบัติไม่ถูกเพราะเราเป็นพระ อาจจะมาจับมาพลิกมา อะไรเข้ามาก็ได้ ท่านก็เลยถามว่าถ้าเป็นลักษณะอย่างนั้น ผมอยากจะถามความเห็นของท่านอาจารย์ จะปฏิบัติอย่างไรในเมื่อ การนั้นมาถึง เราจะปล่อยไปรักษาตัวอย่าง ปล่อยให้หมอเขาทำอย่างสุดความสามารถของหมอ แล้วก็ตายไปเลยอย่างนั้นใช่ไหมหรือว่าจะทำยังไงทั้งที่เราก็รู้อยู่แล้วว่าอันนี้คือมะเร็ง ไม่สามารถที่จะผ่านพ้นไปได้ต้องตายแน่ นี่ผมก็เลยตอบคำถามของท่านไปเมื่อคืนเนี่ย ผมก็บอกว่า ถ้าเป็นอย่างผมนะ คือเราก็ป่วยอยู่แล้วว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่า ป่วยนี่ เป็นมะเร็งในตับไม่สามารถที่จะ หลีกลี่หนีพ้นไปได้ มะเร็งทุกราย ที่เราได้ศึกษามา สมัยก่อนเขาก็บอกว่าประมาณ สถิติของเมืองไทยนะที่ได้รับทราบมาก็ว่าถ้ารู้ว่าเป็นมะเร็งในตับ ประมาณ4 เดือนกับ10 วัน สถิติสูงสุดอันนี้คือหมอ ทุกวันนี้อาจจะยืดออกไปแล้วก็ได้หรืออาจจะย่นเข้ามาก็ได้ แต่ในยุคนั้น หมอตอบกับผมว่าสถิติคนป่วยที่ว่าเป็นโรคตับที่รู้ว่าเป็นโรคตับแล้วจะประมาณนั้น ทีนี้อย่างโยมแม่ของผมก็เหมือนกันอายุ95 ปีไปผ่าตัดถุงน้ำดีออก พอต่อมาแล้วก็คงจะอักเสบมั้ง ก็เข้าไปในเครือข่ายนั้น ผมก็ถามหมอทางกรุงเทพหมอท่านก็บอกว่า นี่ประมาณ นี่แหละท่านอาจารย์ ก็ไม่ถึงจริงๆได้3 เดือนกว่าๆโยมแม่ก็ได้จากไป เพราะนั้นผมว่า คือถ้ารู้แล้วว่านี่คือเป็นโรคมะเร็งในตับ ถ้าเรารักษาก็เท่านั้น แต่ถ้าเราไม่รักษา ก็เท่านั้น คือที่รักษาก็ยืดไปหน่อยนึง ถ้ารักษาก็ยืดไปหน่อยนึงถ้าไม่รักษาก็เอาสั้นเข้ามาหน่อยนึง แต่ตามไม่จริงถ้าไม่รักษาเนี่ยถ้ามันมีอาการเจ็บปวดมากเราก็ควรจะรักษาตามอาการคือให้ยาแก้ปวด ตามนั่นน่ะถ้ามันเพราะว่ามันการเจ็บปวดนั้นเป็นการทรมาน อย่างสุด อย่างสุดๆเวทนาทุกขเวทนาตัวนี้ ถ้าพอจะช่วยได้จุดที่เวทนาเนี่ย ก็ช่วยจุดนี้ ถ้าไม่จุดนั้นแล้วก็ ถ้าเราไปรักษาที่โรงพยาบาลให้หมอหรือพยาบาลมาลุมมาตุ้ม สำหรับเราเป็นพระ สำหรับผมว่าควรจะออกมารักษาข้างนอก ดีกว่า มีอะไรก็รักษาตามอัตภาพ อย่างที่ผมก็เลยยกตัวอย่างขึ้นอย่างองค์หลวงตามหาบัวท่านสั่งเสียแล้วสั่งเสียอีก ถ้าหากว่าเราเจ็บไข้ได้ป่วย ถ้าเราบอกว่าหยุดยาไม่เอาละหยุดนะ อย่ามาแตะต้องเราอย่าเขามาเกี่ยวข้องเรา ออกซิเจนสายยงสายยางพลุงพลังอะไรก็ตามอย่าเอาเข้ามายุ่ง เราได้พิจารณาดูแล้วว่า พอแล้วหยุดแล้ว ถึงจะทุกขเวทนาเกิดมาอย่างไร เมื่อกันนี้เป็นเรื่องของขันธ์ ในช่วงนั้น ใจของเราไม่สามารถที่จะควบคุมมันได้ เหมือนกับรถที่มันลวน รถมันเบรกแตกอย่างนั้น คันส่งหลุดอย่างนี้ คนโซเฟอร์จะฝีมือดีขนาดไหนจะบังคับขนาดไหนรถคันนั้นมันก็ไม่ไปตามเป้าหมายอย่างที่ โซเฟอร์ให้เป็นไป เพราะว่ามันรถมันเสียหลักอันนี้ก็เหมือนกันร่างกายของคนเราถ้ามันเสียหลักแล้ว มัน เจ็บป่วยไปแล้ว มันทุพพลภาพแล้ว ใจของเราจะบังคับให้เป็นไปตามที่เราต้องการเป็นไปไม่ได้ให้หยุดนิ่ง อย่างเนี้ยไม่ให้มันชักกระตุกอย่างเนี้ย มันก็บังคับไม่ได้เพราะว่าธาตุขันธ์ กับใจนามธรรมกับรูปธรรมเนี่ย รูปธรรมไม่สามารถที่จะบังคับ นามธรรมไม่สามารถที่จะบังคับรูปธรรมได้ ให้ถ้าว่าคนขับรถไม่สามารถที่จะบังคับ รถให้ไปสู่เป้าหมายได้ มันก็ต้องธรรมดาเวทนามันเกิดขึ้นมาในกายนั้น แต่ถึงยังไงก็ถึงจุดจบ จะเข้ามายุ่ง ไม่ต้องทำอะไร ให้มันแสดงไปตาม ธาตุขันธ์แสดงไปตามรูปธรรมคือธาตุขันธ์ อันนี้ผมว่าหลวงตาพูดถูกต้อง ควรจะเป็นอย่างนั้น เมื่อเราบวชเป็นพระเราก็จะต้องอาถรรพ์ แกล้วกล้า ในการ พร้อมที่จะเผชิญหน้า กับมรณะภัยที่จะมาถึง ถ้าพระกรรมฐานอย่างพวกเราท่านทั้งหลายไม่พิจารณาไม่ ภาวนาถึงมรณะ ภัยแล้วไม่พิจารณามรณะนุสติแล้วจะพิจารณาอะไรจะคิดอะไรแต่ละวัน มันต้องคิดถึงความตายไปอยู่เสมอคือเตรียมพร้อมมาอยู่เสมอ ไม่ใช่ว่าเข้าไปหาหมออย่างที่หมอเขาพูด พระเถระบางองค์เข้าไปหาหมอทั้งที่มะเร็ง ปูดขึ้นเต็มตัวแล้ว คล้ายๆว่า มันเข้าไปตีต่อมน้ำเหลืองหมดแล้ว ยังถามว่าอาตมาจะหายไหม จะรักษาหายไหม ฟังดูแล้วจนหมอรำคาญ สิ่งเหล่านี้กรรมฐานพระกรรมฐานอย่างพวกเราท่านทั้งหลาย ควรเตรียมพร้อมไว้นะ แต่ว่าก็น่าคิดอีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน ถ้าว่ากรรมฐานที่ไม่ ภาวนาให้จริงจัง ถ้ามาถึงจุดนั้นมันใจอ่อนนะ อันนี้ก็คิดไว้เผื่อไว้มากๆเหมือนกัน คือมันวิตกกังวลมันใจอ่อน เขาว่าอะไรว่าจะหายก็อยากหายกับเขาทำหมดทุกอย่าง กลัวตายไป ถ้าว่าเป็นอย่างนั้นเนี่ยไม่ใช่กรรมฐานที่แท้จริง ถึงวันนั้นอาจจะมาถือหลวงตาอินก็ไม่รู้แล้วว่างั้นเถอะ เพราะนั้นก็ต้องได้คิดไว้ก่อนเหมือนกันในสิ่งเหล่านี้ เพราะนั้นให้เข้มแข็งเอาไว้ ตายหนึ่งนั้นแน่นอนไม่เป็นอย่างอื่นนะ แต่นี่คำถามที่หนึ่งก็ผ่านไปแล้ว ท่านก็ยอมรับว่าใช่ ควรจะปฏิบัติ อย่างที่ท่านอาจารย์พูดนะ ต่อมาท่านก็ถามคำถามที่สองขึ้นมาอีก ท่านว่าขณะที่ ป่วยหนักหรือว่าใจจะขาดนั่นน่ะ ใจของเราจะวางอยู่ในระดับไหน เราจะจิตใจเราจะวางตัวอย่างไร วางใจยังไงในขณะที่ใจจะขาด จุดนี้ก็เป็นจุดที่น่าคิดเหมือนกัน คือขณะที่ใจจะขาด หรือว่าใจจะหลุดออกจากร่างกายเนี่ย ถ้าเราวางไม่ดีนะถ้าเราคิดไม่ดี มันไปทางไหนได้ทั้งนั้น อย่างที่ว่าพระภิกษุ เป็นห่วงผ้าจีวรตายแล้วไปเป็นเลนอย่างเนี้ย มันเป็นไปได้ เพราะนั้นถ้าว่าพวกเรา ได้เตรียมพร้อมเอาไว้ได้ทำใจเอาไว้ได้พิจารณาเอาไว้ ถึงยังไงร่างกายเนี่ยจะต้อง แตกตายที่สุดถึงจะทุกข์ขนาดไหนเวทนากล้าขนาดไหนก็เถอะ แต่ว่าใจของเราเนี่ยจะต้อง ให้พิจารณา แยกกาย แยกกายออกจากใจแยกใจออกจากกาย แยกจิตออกจากเวทนาแยกเวทนาออกจากจิต แยกร่างกายออกจากใจแยกใจออกจากร่างกาย กายก็สักว่ากายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา มันเจ็บก็สักว่าเจ็บ ถ้าใจไปยึดมั่นถือมั่นใจกายมันก็ต้องเจ็บ ถ้าว่าใจของเราออกจากร่างเราดูออกมาดูข้างนอกดู ถ้าคนตายแล้ว เอาเผาไฟ เอามีดสับขวานฟันอะไรค้อนทุบอะไรมันเจ็บไหมไม่เจ็บเพราะเหตุไรเพราะคนตายแล้วใจออกจากร่างแล้ว อันนี้เราก็สมมติว่าเรา เอาใจออกจากร่างดูสิ เราออกมายืนข้างนอกเวทนากสักว่าเวทนาไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ดู อันนี้ให้สมมุติดูใหม่ๆมันก็สมมุติมันก็คงจะไม่ออกไปได้ แต่หลายครั้งต่อหลายหนเนี่ยมันก็ต้องพยายาม รู้ พิจารณาหลายครั้งต่อหลายหน แยกพยายามแยกให้ออก ถึงจะแยกไม่ออกก็ถือสุดท้ายมันก็ต้องออกแน่ๆถึงคราวตายนะไม่ออกได้ยังไง พญามัจจุราช บีบเข้าไปแล้วถึงจะยอมรับหรือไม่ยอมรับใจจะยอมรับหรือไม่ยอมรับถึงจุดนั้นมันก็ต้องออกแน่ร่างกายใจก็ต้องออกจากร่างแน่ เหมือนกับ รถอย่างนี้ถ้ามันเสียแล้ว เครื่องมันแตกแล้วลูกสูบมันติดแล้วจะฝีมือดีขนาดไหนก็เถอะโซเฟอร์ ก็ไม่สามารถที่จะขับไปได้เพราะเหตุไรเพราะรถมันเสีย รถมันพังแล้วหม้อน้ำมันพัง เครื่องมันพังแล้ว